สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สระบุรีนะครับ เป็นเหลี่ยมแบ็กสี่สิบครับคู่หน้าขาวนะครับ
สองสี่
นี่ก็จะเป็นรอบแพ้คือตกรอบเลยนะครับ แต่นาเฟรมจะเป็นเสี่ยปอนนะฮะเจอกับทีมของ
สับปะรดแก้วได้แต้ม
เกตน้องดรีมนะครับอ่าครับโชโชกุลครับคู่หน้าเป็นเจ้าเกตโชกุลครับ
ห้าสอง
โต
อนุนได้แต้ม
ลืมตาหน่อยลืมตาหน่อย ตาลืมหน่อย
แต้มตัวนี้ครับหนึ่งต่อศูนย์ฮะ
สามห้า
มาดูเกมเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาแล้วครับตรงนี้เปิดหลุดเลยฮะ
ออก
ยกเองจังหวะนี้ตีหัวยอโดนเกี่ยวครับ อ่าแล้วฮะ
หกสาม
แต้มตัวนี้ครับหนึ่งเท่าครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกนะฮะ
สับปะรดแก้วได้แต้ม สามเจ็ด
แต้มตัวนี้ครับสองต่อหนึ่งครับเสิร์ฟมาลูกนี้เจ้าวินเปิดฮะ ยกจ่ายเข้าไปเจ้าวินเตะ ลูกนี้ดีครับ
สับปะรดแก้วได้แต้ม ตะกร้อ
แต้มสองเท่าครับ
แปดสาม
เจ้าเกตยกจ่ายให้โชกุนลูกนี้ดึงใส่บล็อกเลยฮะจังหวะนี้ฮะ
อนุนได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้เปิดหลุดเลยครับจังหวะนี้ฮะ
สับปะรดแก้วได้แต้ม
ให้เสียงก็จะให้เสียงกันให้เสียงกันให้เสียงกันเอาใหม่ใหม่ เออเออพี่เมย์ปล่อยเลยพี่เมย์ปล่อยเลย เมย์ปล่อยพี่กุ้งเลย
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เก้าสี่
รอบนี้คือแพ้ก็คือกลับบ้านเลยนะฮะ
เหลืออีกเส้นครับ
แต้มสองต่อสี่ครับเสิร์ฟไปลูกนี้ครับ
อนุนได้แต้ม
โชกุนเปิดฮะ เจ้าเกตยกจ่ายมาโชกุนแต่ยอครับโดนเกี่ยวฮะ หาครับ
ห้าเก้า
แต้มห้าต่อสองครับ
สับปะรดแก้วได้แต้ม
อ่าครับกรุงเปิดครับยกจ่ายให้เจ้าวินลูกนี้
ห้า
เตะหนีบล็อกครับลูกนี้ฮะออกฮะ
เอาใหม่ใหม่ใหม่เว้นเอาใหม่ใหม่ เอาใหม่ใหม่
ปานูนได้แต้ม
ตอนนี้คนนี้คนเยอะฮะ แต้มตอนนี้ครับตามอยู่ครับสองต่อหกครับ
พี่พินิจโทรมาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
เห็นแดดแล้วเพลียเลยโอ้โห
เสียงไว้
คือบรรยากาศดีมากครับโอ้ยโดนเกี่ยวครับลูกนี้ฮะ สวัสดีพี่โป้งด้วยนะครับ บรรยากาศกำลังดีครับแดดคือ อ้าว
ปานูนได้แต้ม
ก็จะทำการแข่งขันสองสนามครับทีมที่เข้าร่วมสามสิบสองทีมครับ
สิบเจ็ด
แต้มสามต่อเจ็ดครับมาดูเกมเสิร์ฟครับเสี่ยปอนครับเสิร์ฟไปครับยังเปิดได้ครับโชกุน
ปานูนได้แต้ม
ยกจ่ายมา โอ้โหฉีกซ้ายทันทีครับลูกนี้ฮะ เย็นเจี๊ยบ
แปดสิบ
สวัสดีเจ้าอาร์มเลยครับ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ
สับปะรดเทศได้แต้ม
อ่าครับเจ้าวินเปิดได้ครับยกจ่ายมาอย่างนี้เจ้าวินเตะโอ้โหทัชบล็อกครับยังได้แต้มอยู่นะฮะ
สับปะรดเทศส่ง สิบเอ็ดแปด
แต้มสี่ต่อแปดครับทำการแข่งขันสามสิบแต้มนะครับจบเลยนะฮะ สามสิบแต้มไม่มีดิวนะฮะ โอ้โหโดนเกี่ยวหรือเปล่าครับลูกนี้ครับเปิดซ้ายหลุดฮะ
สับปะรดเทศได้แต้ม ที่ครับ
แต้มเก้าต่อสี่ครับ ดูเกมเสิร์ฟครับ
แปดสิบสอง
อ่าครับเปิดหัวครับยกมาอย่างนี้เจ้าวินโอ้โหท่วมเลยฮะ
สับปะรดเทศได้แต้ม
สู้นะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละน่าน่าน่า ไม่เคยไปเตะเขาทีพี่แต่ผมไปร่วมซ้อมเขา
สิบสามแปด
แต้มห้าต่อเก้าครับ ถ้าหลวงยังไม่เตะนะครับเข้ารอบไปแล้วครับเดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์ยาวๆเลยครับรอบนี้ฮะ
ปานูนได้แต้ม
โอ้โหดูครับเกมเตะของโชกุนครับ เตะซ้ายสุดเลยนะฮะ
คู่ดิตัวเตะทุกคู่เลยดาวรุ่งทั้งคู่เลย
เก้าสิบสาม
ดาวรุ่งจากมกรุงเทพทนนะฮะเจ้า โชกุนฮะ
สับปะรดเทศได้แต้ม
แต้มตอนนี้ครับสิบต่อห้าครับ เกตกับน้องกีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับตัดยอดมายังเปิดได้ครับ ยกเข้ามาเจ้าวิน โอ้โหชัดบล็อกลูกนี้ครับยังได้แต้มอยู่นะฮะ
สิบสี่เก้า
ก่อน
ปานูนได้แต้ม
อาก็ยังโอเคอยู่เลย
แต้มหกต่อสิบครับ
ดีจัง
มาดูเกมเสิร์ฟครับ เสี่ยปอนครับเสิร์ฟไปครับเจ้าโชกุนเปิดเจ้าเก็ตยกมาอย่างนี้โชกุนดึงท่วมเลยฮะ
คู่นี้ดาวรุ่งคู่นี้ ใจผมที่นี่เลยอยากว่า หวังให้ทีมหนึ่ง
สิบสิบสี่
แล้วแมตช์สองเดี๋ยวให้นัดลงไปเก่งกันไม่ได้เหี้ยทีเนี้ย เออเก่งไอ้นัดจบอีก เออก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง
อ่าครับเสิร์ฟมาลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับเสี่ยปอนครับยกจ่ายไปเจ้าวิน
ไอ้นัดลงพี่ออสจะ
สับปะรดเทศได้แต้ม
โอ้โหครับท่วมมาท่วมกลับฮะ
นักกีฬาเส้นหลังครับ
บอลตะกร้อแตกมาไหม
ครับเปลี่ยนแดน
บอลเมืองกาญรอดูอยู่นะครับคืนนี้นะฮะ
ตัวน้อยแต่เตะสูง แต่ผมไม่สนใจ
ได้ข่าวว่า
น้องน้องสนาม
หัวระเบิดของเขาดีจริงๆนะฮะคืนนี้ครับรอชมเลยนะฮะ
ครับลงสนาม
ยกเดียวหายจะเป็น
แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับมาชมกันต่อฮะเสิร์ฟไปลูกนี้ครับเจ้าเกตเปิด
พูดเองเลยแหละ
ยกมาจ่ายให้โชกุนโอ้โหเจ้าโชกุนท่วมเลยฮะลูกนี้
ครับสองทีมพร้อม สิบห้าสิบ
โอ้โหพี่หนึ่ง โดเรมอนนี่โห
ปานูนได้แต้ม
แต้มตอนนี้ครับสิบเอ็ดต่อแปดครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับเสี่ยปอนยกจ่ายให้เจ้าวินลูกนี้อ้าวเตะของโดน
พร้อม สิบเอ็ดสิบห้า
เกี่ยวครับ รับตังทอนเลยครับตรงนี้ฮะ
ออกเลยมันก็กระจายแน่นอนเลยเนี่ยเนี่ยกระจายใส่ขาแน่นอนเลยเนี่ย
น้ำใครวะเนี่ย
นะ
น้ำเยี่ยวใครวะเนี่ย
ไอ้หอยบ้วยเจิ้น
สับปะรดเทศได้แต้ม
แต้มตอนนี้ครับแปดต่อสิบสองครับ เสี่ยปอนเสิร์ฟไปครับเจ้าเกตเปิดยกมาให้โชกุนอย่างนี้ก็ เตะทัดบล็อกจังหวะนี้ครับ
พร้อมสิบหกสิบเอ็ด
ขายผมขายจะลูกนะขายต่อน้องเลยลูก เดี๋ยวตังค์ผม
ออกครับ
ขายเมื่อวานเอง
ปานูนได้แต้ม
ที่หมา
ประเทศ
กี่ร้อยวะ สองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบ
เสิร์ฟมาลูกนี้ครับยังเปิดได้สบายครับ
สิบสองสิบหก
ยกมาอย่างนี้เจ้าวินห้อยหัวเลยครับลูกนี้
มันก็ไม่ดี ผมก็ว่าจะไปผมนี่ไม่เคยได้ไป
นี่
เรามีแข่งวัด
สับปะรดเทศได้แต้ม
เนาะเออ
เราไม่มี
เออ
อ้าวไอ้เขียวไปไหนไล่เขียวอ่ะ เขียวไปไหนโน่น
สิบเจ็ดสิบสอง
เออเขียวอยู่แถวโน้น
ปานูนได้แต้ม
แต้มตอนนี้ครับเก้าต่อสิบสามครับ แข่งสนามที่ไหนครับของ สนามหน้าของพระบาทนะฮะจังหวัดสระบุรีนะฮะ
สิบสามสิบเจ็ด
ไอ้เนม มันขึ้น
สับปะรดเทศได้แต้ม
ขึ้นจะเองไม่ว่าจะเข้าก็จะเอง
แต้มตอนนี้ครับสิบสี่ต่อเก้าครับ พี่เจเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาครับยังเปิดได้ครับทีมเสี่ยปอนยกเข้าไปเจ้าวิน
สิบแปดสิบสาม แกเหยียบเส้นครับ
โอ้เอาลูกวินทัชบล็อกครับ
ธนูนได้แต้ม
มาครับโดนแขนนะฮะ ทำให้เสี่ยปอนได้แต้มไปนะฮะ
สิบสี่สิบแปด สับปะรดเทศได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ทัชบล็อกออกครับเจ้าโชกุนนะฮะ
ไม่อยากแล้วก็ยัง
เอาละครับเปลี่ยนแดนนะฮะแต้มตอนนี้ฮะ
สิบเก้าสิบสี่
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
สับปะรดเทศได้แต้ม
มา เก้าโมงถึงเก้าโมง
สิบสี่ยี่สิบ
หมูมากับใครเนี่ย
สถานการณ์ไว้
พี่เข้มเหรอ
เหมือนลูกชิ้นจะออกแล้ววะ
อ๋อ ลูกชิ้นเดี๋ยวใจเย็นเจอใครนะ
เอ็มฟอร์มพลาดมั้ง
สับปะรดเทศได้แต้ม
รีแมตช์รีแมตช์รีแมตช์
ไกลอ่ะ เราไปเตะสอดไม่ทันก็โดนไปเขา
ยี่สิบเอ็ดสิบสี่
ช่วงนี้ไม่ได้กะลงทำแต่งงาน
ตอนนี้เราขี่แค่
ปานูนได้แต้ม
รักษาสถานะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ชนะแล้ว
สวัสดีด้วยนะฮะ
อย่าคิดมาก
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รอบนี้คือแพ้ตกรอบเลยนะครับ
สิบห้ายี่สิบเอ็ด ปานูนได้แต้ม
เอาละครับมาชมกันต่อครับ
ติดหน่อยเอา
สิบห้าต่อสิบนะครับ
ยี่สิบเอ็ดสิบหก
มาดูเกมเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปลูกนี้ครับ อ่าครับยังเปิดนะครับยกจ่ายเข้ามาเจ้าวินไม่มีบล็อกเตะท้องลูกนี้เรียบร้อยดีครับ
สับปะรดเทศได้แต้ม
อะไรก็แล้วแต่เพิ่งจะขับรถเท่ต้องเสียงดังวะ
ตัวดีๆนะทุกคน
ไอ้พอคนเดียวพอ
หัวชงง่าย
ไอ้พอเขายก
อ่าครับมาชมกันต่อครับเจ้าโชกุนเปิดฮะ
สิบหกยี่สิบสอง
เก็ตยกมาอย่างนี้โชกุนโอ้โหหายเลยครับลูกนี้ฮะ
นะครับ สับปะรดเทศได้แต้ม
เยี่ยมเยี่ยม
อ่าครับสวัสดีน้องบังโดนะครับบังโดเดินทางถึงไหนแล้วฮะ
ป้อนสวยลูกป้อนสวย
ยี่สิบสามสิบหก
สิบเจ็ดต่อสิบครับ
เขาก็ไม่ให้เล่น
เสิร์ฟไปลูกนี้ครับ
สมัยก่อน
อ่าเปิดได้ครับ ยกจ่ายมาไม่มีบล็อกหรือเปล่าโอ้ยท่วมครับโดนเกี่ยวครับ
สับปะรดเทศได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ฮะ แก้ไขไม่ข้ามนะครับ
ถ้าผมว่าว่ากลุ่มที่ห้ามมากที่สุดก็บ้านโป่งกับบ้าน
นนท์เสิร์ฟ
ล็อกไว้สักหนึ่งเดือนเต็ม
สิบหกยี่สิบสี่
แม่ใครมา เหมือนกัน
เสิร์ฟมาลูกนี้ครับเจ้าเกตยังเปิดได้ครับ ดันเข้าไปให้โชกุนสอดตัวเตะยอดครับ
สับปะรดเทศได้แต้ม
โอ้โหเป็นแต้มทันทีครับลูกนี้ฮะ
แบ็คก็ยังไม่นอนเลย ตาย งานเนี้ย
เอาครับเสี่ยปอนขอเวลานอกนะครับ
ไอ้ลูกนี้ ลูกเขาแปลมากลางกลัวเรื่องนี้
เมื่อกี้มันคู่แล้วเสียแล้ว
เปิดเปิดโชว์
กติกาใหม่ไง
แฟว
แต่ลูกเตะแล้วมันนับสอง
ยี่สิบห้าสิบหก
ไม่ได้ลูกเสิร์ฟ
ปานนท์ได้แต้ม
ไม่เป็นแม่
สิบเจ็ดยี่สิบห้า
เสียก็ช่างมัน
อ่าแล้วครับมาชมกันต่อนะครับคู่นี้ฮะ
สับปะรดเทศได้แต้ม
บล็อกนะ
ยี่สิบหกสิบเจ็ด
สิบแปดต่อสิบเอ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟฮะ เสิร์ฟไปลูกนี้ครับอ่าครับเปลี่ยนตัวเตะลงมานะครับเป็นตัวเตะซ้ายครับโอ้โหมาลูกแรกก็รับเลยครับรับน้องเลยครับติดบล็อกฮะ
ปานนท์ได้แต้ม สิบแปดยี่สิบหก นะครับ สับปะรดเทศได้แต้ม
เขาห้ามโดนเลย
ยี่สิบเจ็ดสิบแปด
ไม่หัวเราะจริง
สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับเสิร์ฟมาซ้ายสุดเจ้าเกตเปิดซ้าย
ปานนท์ได้แต้ม
ยกจ่ายขวามาโชกุนเตะคล้องลูกนี้ออกนะ <laughs> สมัครทันไหมครับโอ้โหต้นลาดลีครับเจ้าเพลงยืนรออยู่นะครับต้นลาดลี
สิบเก้ายี่สิบเจ็ด
พี่ต้นพี่ต้นมาผมก็พี่ต้นมาผมก็สู้แหละไม่ไหวแล้วอะช่วงเนี้ย
ขาด ไม่มีชื่อไม่มีชื่อ มาหรือเปล่าครับสุเมธครับสุเมธ
พร้อมแก้แค้นบอกที่พร้อมแก้แค้นบอกแค่นั้นแหละ
<laughs> พร้อมแก้แค้น เขาไปเดินสายภูเก็ตไม่รู้กลับมาหรือยังนะนะ
สับปะรดเทศได้แต้ม
เขาว่าเข้าเปล่า
รายการนี้นัดร้อยสิบไม่ได้มานะฮะ อ่าครับตัวเตะเปิดครับตรงนี้ ยกมาอย่างนี้เตะซ้าย
ยี่สิบแปดสิบเก้า
ท่วมเลยเหี้ย
โอ้โหท่วมเลยครับลูกนี้ฮะ
ปานนท์ได้แต้ม
ที่ท่วมกว่า
แล้วคนที่เขาเสียอะตอนนี้
เตะรอดเราก็ได้ เตะรอดก็ได้แต้มเดียวเท่ากัน
แล้วเตะไม่ข้ามหรอ
ยี่สิบยี่สิบแปด
เตะไม่ข้ามเสียแต้มเหมือนกัน
อ่ามาชมกันต่อครับตรงนี้ครับถ้าโชกุนเปิด เก็ตจ่ายให้อย่างนี้โชกุนโอ้โหหลอกดิจิตอลเลยครับตรงนี้
ปานนท์ได้แต้ม
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
ทีมท่าหลวงยังอยู่ครับน่าจะเตะใน รอบนี้แหละครับแต่ไม่รู้ว่าคู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ชมนะครับ
วันนี้เขาเจ็บเลยนะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเอ็ด
บอกว่ายอดนี่ไม่เสิร์ฟไม่เคยเสีย
ยี่สิบต่อสิบสามครับ
ขายพี่ขายพี่แต้มไม่ได้เสิร์ฟพี่แต้ม
เสิร์ฟไปลูกนี้ครับโอ้โหเข้าช่องทันทีครับเรียบร้อยดีฮะ
บานูนได้แต้ม
ช่องกลางระหว่างใจฮะ ซ้ายกับขวาฮะ
ยี่สิบสองยี่สิบแปด
ล้นว่ะ
สับปะรดเทศได้แต้ม
สิบสองยี่สิบเอ็ดนะครับเสิร์ฟลูกนี้มาออกนะฮะ
อีกแต้มเดียวเกม ยี่สิบเก้ายี่สิบสอง
ยี่สิบสองต่อสิบสามครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ครับ ครับเปิดเข่ายกจ่ายมาอย่างนี้ตัวเตะ
บานูนได้แต้ม
โอ้โหเตะทัดบล็อกออกเลยครับ
นี่ก็อยู่สระบุรียาวเลย
ใช่ครับแต้มสามสิบแต้มนะครับ
ยี่สิบสามยี่สิบเก้า
บังโดอยู่ไหนแล้ว
หัวรถ
สิบสี่ต่อยี่สิบสองครับเสิร์ฟมาลูกนี้เจ้าโชกุนเปิด
สับปะรดเทศได้แต้มสามสิบยี่สิบสามเกม
ยกจ่ายอย่างนี้โชกุนโอ้โห
ครับนักกีฬาประจำตัวครับ
เอาครับลูกนี้แปรล้นกลับมาครับได้แต้มทันทีครับ แข็งทุกทีมสวัสดีเปอร์ซันแบ็กด้วยนะฮะ ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะ
เห็นไหมต่อยไหม
ขายทิ้งเหรอคนนี้
ฮะ
ขายทิ้งเหรอ
ขายทิ้งเหรอ
ทำไมทีมไล่ดี
นายอด นายอด
อ๋อร้านผัดไทยก็จะใส่ร้านผัดไทยก็จะใส่สับปะรดด้วยไง
นายอด นายอด เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้พี่แบบพี่แบบไปยืนเยี่ยวมาพี่มินิวเดินผ่านบอกว่ามินิวเสิร์ฟแล้วไม่ถามก็ไม่น่ามา
โอ้โหเตะดีมากครับลูกนี้ฮะ
ธรรมดาไม่ดีต้องใส่สับปะรดด้วย
เอา
เกมบล็อกต้องหวังผลนะ ทำไมเราเราบล็อกไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มที่แล้ว
เอาละหมูลงเฉิดฉาย
บล็อกเกี้ยวๆหน่อย
เดินทางพรุ่งนี้โอเคครับน้องชาย ไว้เจอกันครับผมบังโดอ่าครับมาชมกันต่อครับยกมาอย่างนี้โชกุนไว้ครับไก่ครับท่วมออกนะฮะ
ก้อนเข้าไปอีกลูก สูงเข้าไปอีก เดี๋ยวคุณก็ต้องสอดมาให้ถึง
ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดครับ ครับขยับตามมาแล้วนะครับแต้มห่างแค่ ห้าแต้มนะฮะ ยกจ่ายเข้ามาตัวเตะซ้ายโอ้โหท่วมเลยฮะลูกนี้ฮะ
อ้าวที่ไม่ไหลให้
โอ้ โอ้โหเดี๋ยว
เออที่ไม่ไหลนี่เดี๋ยวไหลป้อเลยนะ
เดี๋ยวเหรอไลฟ์ปอเลย
เออ แล้วก็
คนละเอียดเลย
จ่าแฮกอ่ะ เจอจ่าแฮกนะ
อุ้ยเดี๋ยวเจอมวยดังไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรเออเล่นสนุก
รู้จักป้อแม่กองหรือเปล่า
พัดแม่งเลย
ดันเข้าไปลูก
ใช่ป่าวะ
โอ้โหลูกนี้เจ้าโชกุนหยอดสวยมากครับ ยี่สิบสามต่อสิบแปดนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับ ยกจ่ายเข้ามาตัวเตะซ้าย สลับขาเหยียบอาโดนเกี่ยวครับ
เอาทุกคนเตะ
ยกมาอย่างนี้โชกุน เต็มบล็อกครับ
เอาใหม่ลูกไม่เป็นไร
สิบเก้าต่อยี่สิบสามครับ ตามมาแล้วนะครับ ตัดหยอดมาตรงนี้เจ้าเกตเปิดครับ ยกจ่ายให้โชกุนลูกนี้จ่ายหัวเสาอย่างสวยครับ
เอาใหม่เอาใหม่ ลงลงลงทีมไหน เอาลงไปแล้ว เอาใหม่นะลูกเอาใหม่เอาใหม่
ทางมาไม่เป็นไร
ใหม่แต้มแล้วกี่อยู่ โชกุนบล็อกเอาแต้มหน่อยดิ
ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้านะครับ
แต้ม เรื่องแล้ว
เริ่มศูนย์ศูนย์
โอ้โห ลูกนี้เปิดหัวหลุดเลยครับจังหวะนี้ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
พ่อด่า อู้น่ะ
คุณชุบได้แต้ม
เออมึงเจอดาวดังเกิดเลยนะ แชมป์เลยวันนี้ ไปแม่งให้มัน เจ็บไป
ระวังนะโชกุนระวัง
อาชนะชนะนี่ดังเลยนะ
เออ
ดังเลยอยุธยาดังเลยเนี่ย
ถ้าไอ้ไอ้หน่อยเสิร์ฟไงไอ้ไอ้หน่อยยกไอ้หน่อยยกไอ้หน่อยไอ้หน่อย
อ้าวป้อนไป
เออ
ไอ้หน่อยไอ้หน่อยเออ
อ๋อที่นั่นเออหน่อยยกได้สบายแล้วป้อเตะหายอยู่แล้ว
หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวไปดูเมียหน่อย
ดีครับ
รู้แล้ว
เดี๋ยวหนีกลับบ้าน
จะพอได้แต้ม
เอาหนีกลับบ้าน
หนึ่งเท่า
บล็อกบล็อกบล็อกหวังผลหน่อย
คุณชุบได้แต้ม
บล็อกหวังผลหน่อยทุกคน
มาชมกันต่อครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับ เสี่ยปอนยกเข้ามา อ่าครับเตะติดเน็ตครับจังหวะนี้ครับ
สองหนึ่ง
ขยับขึ้นไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
พอได้แต้ม
สิบเก้ายี่สิบเจ็ดครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกเลยครับ
สองเท่า
ไม่ประมาทนะ
เสียครับเจ้าพอลำตะคาย
บล็อกเอาแต้มหน่อย
เสิร์ฟตัดยอดไปครับยังเปิดได้ครับ ยกจ่ายมา
บล็อกบล็อกบล็อก บล็อก
อุ้ยเกือบแล้ว
พร้อมครับ
โอ้โหเตะโหดเกิน
สาม สอง
เกือบหลับเกือบหลับกล้องเกือบหลับนะครับ
เจ้าพอได้แต้ม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เปิดนะเปิดนะ
อ่านครับแต้มเดียวเกมครับ สิบเก้าต่อยี่สิบเก้าครับ
สามเท่า
เสิร์ฟมาลูกนี้ครับโชกุนเปิดครับ
เก็ตเก็ตลูก
สเก็ตยกจ่ายอย่างนี้ก็ โอ้โหครับ ยอดเจอใคร
เนี่ยให้ใครสับรถเอ้ยไม่ใช่สับรถ เสี่ยปอน
อ๋อเสี่ยปอนนะ
ตะข่ายได้แต้ม
เสี่ยปอนเอ
โอ้ครับเรียบร้อยดีครับเป็นฝั่งของเกตกับกรีนครับชนะไปครับเข้ารอบต่อไปนะครับ
เกม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเดี๋ยวเรามาชมคู่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
พร้อมครับ
เสี่ยปอน
สาม สี่